ครับพี่น้องที่เคารพครับ
รถไถก็มาเทียบเหมือนกัน
ตอนนี้
แล้วไปขอเขา
สำนักงานกองทุนฟื้นฟูคนกำลังประชุม
ไม่อยากให้
เกษตรกร
เพราะกลัวเราไปทำโน่นนี่นั่นยิ่ง
ผมได้ถือโอกาส
อะไรนะเงินล้อหมุนเงินล้อเวียนนั่นแหละเขาไม่อยากให้เรา
คณะกรรมการที่เพิ่นในการ
มันก็ยากเข้าไปอีก
ขออนุญาตถาม
แล้ว เอาในของคณะกรรมการเดียวกัน
เปิดหน้านิดเดียว
ไม่ได้
เปิดหน้าให้ FC เห็นสวย
เห็นไหมครับ
ชื่อโชคอนันต์ธรรมโหครับ
นะ โอ้นี่คุยแล้ว
รองประธาน
อาจารย์พร้อมแล้วใช่ไหม
กองทุนฟื้นฟู
อย่างนั้น
สาขาจังหวัดอุดรครับท่าน
เชิญอาจารย์เดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันเนาะ ใครอยากทำง่ายๆมาหาผมเดี๋ยว ผมแนะนำให้เนาะเอาเดี๋ยวเชิญอาจารย์ ตบมือต้อนรับอาจารย์ด้วยครับผม
โอเคครับ ครับพี่น้องที่เคารพครับนี่คือบรรยากาศสดๆในพี่น้องเบื้องในการประชุมสัมมนา เกษตรกร
ค่ะ
จากไหนเนาะ
มาจากศรีธาตุค่ะ
โอเคครับ อันนี้มาจากไหนเนาะครับ
จากอำเภอศรีธาตุครับ
อำเภอศรีธาตุเนาะ ฝั่งทางนี้ มาจากไหนครับ
หนองหานครับ
โอเค
อำเภอหนองหาน
โอเคครับผม ทางนี้ได้ไหม
ครับอำเภอเมืองครับ
โอเคครับผม ท่านครับมาจากไหนครับ
ครับผมจากอำเภอเพนครับ
แนะนำชื่อได้ไหมครับ
ผมนายสมชายโพธิเสนครับผม จากอำเภอเพน
โอเคครับ
มาจากอำเภอเพนค่ะ
โอเคมาด้วยกัน
ค่ะ
โอเคครับผม
จากอำเภอเพนค่ะ
มาด้วยกันเนาะ โอเคครับ
จากหนองหานค่ะ
มาเยอะไหมครับ
มาประมาณ 4-5 คนนะคะ
โอเคครับขอบคุณมากๆครับ
ค่ะ
ขออนุญาตฟังทางนี้มาจากไหนเนาะ
อำเภอหนองหานค่ะ
โอเคครับ
อำเภอหนองหานครับ
เอาโอเคครับ จากไหนเนาะ
อำเภอเพนค่ะ
เปิดหน้าแนะนำตัวได้ไหม
ไม่เปิด
ไม่ได้เนาะก็แล้วไปครับขอบคุณครับ ทางนี้จากไหนเนาะ
อำเภอเพนค่ะ
มาด้วยกัน
มาด้วยกัน
โอเคครับ
วิทยาลัย
คุณพ่อจากไหนครับ
มาจากอำเภอบันดุง
อำเภอบันดุงมาหลายปะ
หกคนครับ
หกคนเนาะ ครับผม
มาคนนุ่งกันหมดนะครับ
บันดุงครับ
มานำกัน
ต้นทุนการผลิต
อำเภอบ้านดุงจ้า
แนะนำชื่อได้บ่
ได้ค่ะ
ชื่อ
ชื่อฝนสุดาค่ะ มาจากอำเภอตำบลบ้านตาดค่ะ
มาจากคน
มาทั้งหมด 12 นะคะ มาสองคันรถ
โอเค เปิดหน้านิดเดียว FC เห็นได้ไหม
ใช่ค่ะ
เราสวยๆโอเคครับผมขอบคุณมากๆแม่
มาด้วยกัน
มาด้วยกันเนาะ แนะนำชื่อได้ไหม
ปุญยิสาพรหมโส
ครับผมครับ คุณแม่จากไหนครับ
กุมภาวะจ้ะ
จากกุมภาวามาหลายบ่
ทุกคน
มา7 คน อันนี้ก็มาด้วยกัน
กุมภาวามาด้วยกันค่ะ
โอเคครับผม ทางนี้ ขออนุญาตจะถามไปทางนี้ ขออนุญาต ถามทางนี้ จากไหนครับ
จากศรีธาตุค่ะ
จากศรีธาตุเนาะ อันนี้
จากอำเภอเมืองค่ะ
โอเคครับ แนะนำชื่อได้ไหม
พัฒสอนชานนตรีค่ะ
โอเคครับผม คุณแม่จากไหนครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อพิญญาค่ะ
มาจากไหนเนาะ
จากโนนสะอาดค่ะ
บ้าน
บ้านห้วยแสง
บ้านห้วยแสงมาจากคน
บ้านน้ำกันแต่บ่เป็นยุคของเพราะว่า
เปิดนาเห็นในบ่อน้องถนนสะอาด
ได้ค่ะ
ห้วยแสงโอเคครับ ช่องนี้ออกอากาศเมื่ออื่น นะครับ
ผอ.พิญญาค่ะบริษัทไทยเกษตรยุคใหม่
โอเคครับ โอเคครับ
สวัสดีครับ ผมสุรเดชธนาคาครับ อยู่ตำบลห้วยเกิ้งอำเภอวาปีครับ
โอเคครับผม ขออนุญาตจะฟิตจังหน่อย ขออนุญาตจากไหนครับ จากไซนอ มาจากไส
มาจาก อำเภอเพ็ญ
โอเคครับผม ฝั่งทางนี้
จากหนองหานค่ะ
จากหนองหาน โอเคครับผม เดี๋ยวมันจะฟิตอยู่ทางนี้หนึ่งเดี๋ยวจะเข้าไม้บัน คุณพ่อจากไหนครับผม
กุดจับครับ
คุณจับบ้าน
ผมมาในนาม ของตัวแทนกุดจับมีหัวหน้าผมมาอยู่ ครับ
หัวหน้าจากไหนครับเปิดหน้า FC เห็นได้ไหมครับ
หัวหน้ากำลังไปศาลอยู่มา
จากที่เดียวกันค่ะ
ที่เดียวกันผมประชาสัมพันธ์กองทุนฟื้นฟูเรานี่แหละ แนะนำตัวได้ไหม
ได้
โอเคแนะนำตัว
ฉันนางทวันรัตน์ค่ะนางทวันรัตน์รองตัน มาเป็นตัวแทนของอำเภอกุดจับมาจากอำเภอบึงกาฬค่ะ
มาเรียนรู้
มาจากจังหวัดบึงกาฬ
อ๋อจากจังหวัด
มาอบรม
มาอบรมแล้วก็มาเรียนรู้
จ้า
ครับ
สนใจเรื่องกองทุนฟื้นฟูค่ะ
ครับผม
โอเคค่ะ
ครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะออกอากาศพรุ่งนี้เช้าครับแล้วกดเข้าไปดูในนามช่องนายกิติชัยบาลี แล้วก็จะเห็นพรุ่งนี้เห็นตัวเองแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วย
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับผม
ช่องอะไรคะ
นายกิติชัยบาลี
กิติชัยบาลี
กิติชัยบาลีช่องดีมีสาระ ครับผม ครับผม ครับผมจากไหนเนาะ
จากอำเภอบ้านดุงค่ะ
โอเคครับผม ทางนี้ รู้สึกว่าจะ จากไหนครับ จากไสนอมา
บ้านดุงจ้า
มาจากบ้านดุงโอเคมาหลายตัวบ้านดุง โอ้นี่แหละ
จากบ้านดุงจ้า
บ้านดุงคือกัน
หกคน
โอเคครับผม คุณแม่จ๋าจาก มาจากไส
อำเภอเมืองจ้ะ
อำเภอเมืองเลยเนาะ
อุดรนี่
ครับผมอุดรเฮา ฝั่งทางนี้ มาจากไหนครับ
อำเภอเมืองค่ะตำบลโคกสะอาดจ้ะ
ตำบลโคกสะอาดโอเค คนฉวยมาจากไหนคนฉวย
มาจากไหนบ้าน
ลุงมาจากชัยวานน้อย
จากชัยวานโอเคคนฉวยโอเค สู้ๆได้ไหม หวัดดี FC ได้หวัดดี FC ได้ไหมหวัดดี FC โอเคแนะนำตัวได้ไหม
แนะนำตัวหน่อย
แนะนำตัว ชื่อ
เดี๋ยวเพิ่งเต้นน้องอะไร
ชื่อ
น้องก่อนค่อยเต้นน้องอะไร
ชื่ออะไรคะ ชื่อเปาเหรอ
ทำมือยังไงก่อนทำมืออย่างนี้
โอเค
เดี๋ยวออกทีวีเดี๋ยว
โอเคครับผม อันนี้ขออนุญาตรบกวน จากไหนเนาะ
มาด้วยกันจากโคกสะอาด
โอเคครับมาด้วยกันเนาะ ฝั่งตรงนี้ จากไหนครับ
ค่ะจากอุดรค่ะ
จากอุดรมากี่คนครับ
มาด้วยกัน4 คน
มาด้วยกัน4 คนอันนี้จากไหนครับ
อุดรค่ะ
อุดรคือกัน ตำบล หยัง
ตำบลหมักแข้งค่ะตำบลหมักแข้ง
ไม่เขตเมืองเฮาเนี่ยเนาะ
ค่ะ
โอเคครับผม ขออนุญาตคุณพ่อจากไหนเนาะ
ครับตำบลประโคนครับ ตำบลประโคนกุจับครับ
โอเค
เดียวกันครับ
โอเคครับ ฝั่งทางนี้มาจากไหนเนาะคุณพ่อ
จากหนองวัวซ้อครับ
หนองวัวซ้อมาหลายบ่
สองคน
มาสอง มาจากคนก่อน
สองคน
โอเคครับขอบคุณหลายๆจากหนองวัวซ้อครับนี่ก็คือกัน โอเคครับผม มาถึงทางนี้ จาก
ตำบลหนองไฮอำเภอเมืองครับ
อ๋อแนะนำซื้อได้บ่
ได้ครับ วิชัยล้อมวงครับ
ครับผม ครับผมคุณแม่
สวัสดีค่ะ
ครับผมครับ
จาก ตำบลนาดีหมู่7
แนะนำ
ชื่อนางสกาวเดือนกาบบัวงามค่ะ
บ้านนาดีหมู่7
บ้านเหล่าหมู่7ตำบลนาดีค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับมาฝั่งทางนี้ คลิปนี้ก็ใกล้จะจบแล้ว
สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วครับสวัสดีครับ
โอเคแนะนำตัวแนะนำตัวเปิดหน้า FC เห็น
ก็ชื่อลุงพัฒน์พิพัฒน์กุลนาม
โอเค
จากบ้านดอนหันตำบลหนองนาคำเลี้ยงควายครับ
โอเคครับผมครับ คุณแม่
คณิษฐาวัดวิจารณ์ค่ะอำเภอเมืองค่ะ
โอเคครับผม
ค่ะ
สองท่านนี้ล่ะ
อยู่เขื่อนห้วยหลวงครับโคกสะอาด เขื่อนห้วยหลวงเขื่อนห้วยหลวง
มาน้ำกันหลายปานไหน
หาหกคนอยู่ครับหกคน
โอเคครับผม
ครับผม
อันนี้เด้
ครับมาจากเขื่อนห้วยหลวงน้ำกัน
โอเคครับ
ครับ
คงจะเป็นแถวสุดท้าย คุณแม่มาจาก ไหนครับ
อำเภอเมือง
มันบ่มักมันตาย นะครับ
คุณแม่ทางนี้ล่ะ
อำเภอเมืองค่ะ
รบกวน โอเคครับ
เอาสามารถต้องเห็นนะครับ
คุณแม่ล่ะ
อำเภอเมืองค่ะ
โอเคครับ
โยกกลับมาไม่เห็นนะครับ
จากไหนครับ
ครับอำเภอบ้านดุงครับผม
โอเค
ชื่อ นายนิพนธ์สุวรรณครับ
โอเคครับ
วัสดุ ในพื้นที่เข้ามีอย่างไร
โอ้โห จากไหนเนาะคุณพ่อ
ตำบลนาแข้งอำเภอเมือง
โอเคครับผม คุณแม่จากไหนเนาะ
จากอำเภอบ้านดุงค่ะ
ครับ
นะครับเดี๋ยวผมไปเล่าให้ฟังนะครับว่าอย่างเช่นยกเขตเขตนอกอย่างเช่นโรงงานน้ำตาล โรงงานน้ำตาลมันมีของเหลืออีกนะครับเป็นเรื่อง ทุกบาททุกสตางค์ อยู่ดีมาขายขึ้นเท่าพอราคาใกล้ๆกัน นะครับเราในที่ในเมืองเนาะเราจะได้มองภาพออกว่าเอ๊ะ ไอเศรษฐกิจเชื่อผ่านมันขึ้นอย่างมาซอยเท่าให้ยกระดับขึ้นมาได้ นะครับสิ่งแรกเนาะก็คือ การเฮ็ดเกษตรให้มันได้ดีนี่ครับส่วนมากเขาเป็นเกษตรกรนะครับ การปลูก เขาต้องรู้จักดินซะก่อนนะครับดินให้ไหนก็จะปรับปรุงดินได้ดี เนาะ มันมีหลายกระบวนการนะครับอันดับแรกที่ต้องเฮ็ดปุ๋ยอินทรีย์นะครับกับเริ่มเฮ็ดยากนะครับ อันนี้กองไปน้ำกากมาเข้าไปเลยนะครับทิ้งว่าไป เอ็มโมสเอา
ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงสิมาจบลงอยู่ที่ ท่าน พิธีกรผู้จัดอบรมในที่นี้ขออนุญาตอีกรอบนึงแนะนำตัวก่อนปิดคลิปนะครับ มีอย่างฝากถึง เกษตรกรบ่
ถ้าเป็นตัวเป็นดาวของดิน
ครับ โชคอนันต์ธรรมโหนครับ รองประธานคณะอนุกรรมการกองทุนฟื้นฟู ก็อยากฝากถึงพ่อแม่พี่น้องนะครับ ถ้าท่านมีความคิด
แม้ว่าเขาจะใส่ปุ๋ย
เอาความคิด มาแปลให้เป็นโครงการขอรับการสนับสนุนงบประมาณเพื่อไปจัดสร้างอาชีพสร้างงานให้เจ้าของ เพื่อสิมีรายได้มีความมั่นคงในชีวิตนะครับถ้ามีหนี้มีสินเมื่อขึ้นทะเบียนหนี้กับกองทุนฟื้นฟูและท่านก็สิสบายใจนะครับ มีเหลือทรัพย์สินไว้ให้กับลูกกับหลานตลอดไปครับผมขอบคุณครับ
ครับสำหรับคลิปนี้คงจะจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับท่านพี่น้องที่เห็นแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ